อ๋อกูตาย
ไม่ได้วะ
นิดเดียวหนูโอ้โห
กูตายเพราะเบนนั่นแหละ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดละ มันก็ดึงเพื่อนมันขึ้นไม่ได้เหมือนกัน
มามาโดนเบนตัวเองเหรอ
เปล่าเปล่าโดน ไอ้ใครฆ่าวะโดนไอเดียฆ่า โดนไฟกูเผาจะตายแล้ว
กูโดนทรายอ่ะฮะเดี๋ยวฮะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูกูรีบจับเมาส์เลยสัตว์
ขึ้นแล้ว
เชี่ย เชี่ยเชี่ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ย
ยี่
เฮ้ย นี่มันพลังอะไรกัน
สุดยอดค่ะทุกคน
เชี่ย
อาการเป็นยังไงขวัญเอ้ยขวัญมานะ
เอ้ย เอฟ เอฟ ให้หน่อย เอฟ ให้หน่อย